สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PeeBoat วันนี้เรามาอยู่ใน Roblox นะครับใน map All Star กันเหมือนเดิมนะครับทุกคนก็วันนี้ผมกะว่าเราจะมารีวิวเจ้าตัว DIO กันนะครับ DIO นะครับไม่รู้ว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะครับทุกคนเห็นเขาเรียกกันแบบนี้เนาะก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการรีวิวตั้งแต่4ดาว5ดาว6ดาวเลยนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงเนาะเอ้ย ผมจะรีวิวแค่6ดาวดิรีวิวเอฟเฟกต์แค่6ดาวนะครับแต่ว่าผมจะมาบอกนะครับว่ามันหาอะไรยังไงบ้างนะครับอันนี้เท่าที่ผมรู้มาเนาะโอเคก็เราเริ่มจากอุ้ยทำไมมันหน่วงจังเลยเรามาเริ่มจาก4ดาวเลยดีกว่านะครับไอ้เจ้าตัว DIO 4ดาวก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับผมนี่ตัวนี้เลยนะครับก็สามารถหาได้จากตู้สุ่มเลยนะครับทุกคนตู้สุ่ม XY นั่นแหละเนาะเป็น4ดาวนะครับนี่แล้วก็ให้เราทำการวิวัฒน์ปุ๊บ มันก็จะกลายเป็น5ดาวก็คือตัวนี้นะครับทุกคนเราต้องใช้นี่ตัวประมาณนี้เลยนะครับก็สามารถหาได้ในด่านเดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่าเดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่านะมันจะอยู่ในด่านที่6นะครับทุกคนแวมไพร์อะไรสักอย่างนี่นะแวมไพร์นะครับผมก็นี่มันจะเป็นวัตถุดิบในนี้เลยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะบอกให้หมดเนาะเผื่อหลายคนงงนะครับว่าแบบมันต้องทำอะไรยังไงบ้างนะแบบไม่ค่อยมีคนบอกนะครับอันนี้ก็4ดาวไป5ดาวเนาะส่วน5ดาวไปยัง6ดาวนะครับทุกคนซึ่งเราต้องใช้ไอ้เจ้าตัวนี้นี่อันนี้5ดาวนะครับวิวัฒน์ปั๊บ เราต้องใช้อันนี้5ตัวนะครับทุกคนซึ่งผมมี4ตัวเดี๋ยวค่อยอัพ อันนี้ต้องใช้ไอ้ตัวนี้นะครับก็ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะอันนี้ก็คือ ด่าน6นะครับแต่ว่าไอ้นี่เดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงนะ จำไม่ได้เหมือนกันนะครับว่าหามาจากไหน ถ้าไม่ได้หามาจากอันนี้ก็น่าเป็นตู้สุ่มนะครับทุกคนใช่น่าเป็นตู้สุ่มนะน่าเป็นตู้สุ่มนะครับไอ้เจ้าตัวผงฟ้าๆนี่เนาะ เจ้าตัวนี้แหละเดี๋ยวมาทำการ วิวัฒนาการกันเลยดีกว่านะครับเรามาเริ่มจากอันนี้ ปาล์มไปอัปเกรดเรียบร้อยนี่นะครับผมก็บอกเลยนะครับว่าผมฟาร์มตั้งแต่6โมงเช้ายัน6โมงเย็นนะครับทุกคนคือแบบมันได้ยากมากเลยนะไอ้ตัวเนี้ยมันได้ยากมากเลยนะครับไอ้ตัวนี้ที่ผมหาตัวนี้ 25% เนี่ยโอ้โหแบบ นานมากนะแต่ในสุดก็หาได้นะครับผมมาโอ้รู้สึกว่าจะมีน้องๆเข้ามาด้วยนะครับ อันนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟส่วนตัวเนาะไปเดี๋ยววิวัฒน์5ตัว let's go นะครับผมอันนี้ก็เป็นการเล่นครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับซึ่งผมก็ยังไม่รู้นะเอฟเฟกต์มันจะเป็นยังไงนะครับไป let's go เพิ่ม เรียบร้อยโย6ดาวนะครับผมนี่ลักษณะตัวก็ เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วแคปรูปไว้นิดนึงนะครับโอเค มา let's go นะครับได้แล้วก็ทำการใส่ไว้ที่บ้านเลยเดี๋ยวผมขอถอดตัว เอาเอ้ยตัวไหนออกดี เอาตัวนี้ออกแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวบอกน้องนิดนึงขอรีวิวตัวแป๊บ ขอแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งขอรีวิวตัวสักแป๊บหนึ่งโอเคเดี๋ยวผมขอย้ายไอ้เจ้าตัวนี้มาตรงนี้นิดนึงเดี๋ยว งงไปหมดแล้วเดี๋ยวลูกแก้วมาใส่ตรงนี้แล้วก็เอาตัวนี้ถอดออกผมจะให้ขึ้นไปขี่บนบ่าผมนะ ปั๊บ โอเคแล้วก็ใส่กีนอนไปกีนอนนี้ผมก็หาหลายวันเหมือนกันนะ2-3 วันเลยนะครับกว่ามันจะมาให้ผมสุ่มคือแบบ รอแล้วรออีกนะ เกมนี้ใช้เวลานะครับมา ก็ไปดูตรงบ่าเลยดีกว่านะครับเอฟเฟกก็จะแบบนี้เลยนะครับจะเป็นเอฟเฟกต์สีม่วงๆนะครับทุกคนนี่ผมยาวๆนะมันอยู่ในเรื่องโจโจ้อะไรสักอย่างเลย <laughs> ผมไม่ค่อยดูอนิเมะนะครับทุกคนขอโทษด้วยนะผมไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับแต่ก็ถือว่าใช้ได้นะตัวนี้เอฟเฟกต์ค่อนข้างจะอลังการเลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปทำการโหมดอินกันเลยดีกว่านะครับผมไปรีวิวในโหมดอินดีกว่าในเรื่องของราคาก็จะอยู่ที่750เลยเนาะก็ใช้ได้นะครับถือว่าไม่แพงอะไรมากมายเดี๋ยวเริ่มมาผมจะวางกีน็อตก่อนเลยละกันนะครับเดี๋ยวผมขอปั้นเงินสักแป๊บหนึ่งนะน่าใช้เวลาประมาณพอสมควรเลยนะครับผมมาอันนี้จะเหมือนโอเคเป็นตัวพื้นนะครับเป็นยืนพื้นเนาะไม่ได้ยืนเนินนะครับโอเค เดี๋ยวลองดูซิวงก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะถือว่าอันนี้คือเวลแรกนะครับผมก็ไม่ไกลเท่าไหร่เดี๋ยวรอได้ตังค์ก่อนแป๊บนึงไหนดูซิผมจะวางตรงไหนดีครับทุกคนเดี๋ยวเราเอาเป็นวางตรงนี้เลยละกันเนาะ ไม่มีปัญหาอะไรโอเควางไปเลยนะครับผม ก็โอ้ ประทับใจนะครับเลเวล1เดี๋ยวให้ดูตัวนิดนึงก็ถ้ายืนจะเป็นแบบว่ายืนกอดอกนะเดี๋ยวโอ้โห โอ้ตีรัวๆนะไม่ทันได้ดูเลยนะครับผมก็เอฟเฟกต์เลเวล1ก็จะเป็นประมาณนี้นะ เป็นเหมือนอะไรสักอย่างว่าผมดูไม่ออกอะครับทุกคน มันปล่อยอะไรมาเหมือนพลังอะไรสักอย่างนะผมก็ดูไม่ออกนะครับ อู้แต่รัวมากรัวมากนะครับเดี๋ยวดู damage ดีกว่าในเรื่องของ damage นะครับขั้นแรกขั้นศูนย์นะจะอยู่ที่ 1,474 นะครับระยะ30เนาะใช้เวลาในการโจมตี5วินะครับโอ้โหแบบ ไม่นานนะถือว่าไม่นานนะครับโอเคเดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยวผมลืมอัพเกนอตแป๊บ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาอัพเป็นเลเวลขั้น1กันเลยดีกว่านะครับแปลขั้น1 damage อยู่ที่ 2,098 นะครับผม ก็เอฟเฟกยังเหมือนเดิมนะครับเอฟเฟกยังเหมือนเดิม โอ้ ค่อนข้างจะเท่หลายเลยเด้อ นี่ให้ดูกันแบบใกล้ๆนะ อู้เหมือนว่าจะแบบหลายขั้นมากเลยนะครับทุกคนคือแบบ damage ผมว่าทะลุหมื่นแน่นอนยังไงก็ทะลุหมื่นนะเดี๋ยวเราลองขั้น2กันดีกว่านะครับขั้น2เนาะไป750 บาทนะครับลืมบอก750โอเคขั้น2 damage อยู่ที่ 3,572 เนาะส่วนในเรื่องระยะกับวิก็ยังเท่าเดิมนะครับผมมา ก็ยังไม่เปลี่ยนนะ เรื่องการตียังไม่เปลี่ยนนะครับเดี๋ยวผมข้ามไปเลยแล้วกันเนาะอัพไปเลยนะครับอันนี้ขั้นต่อไปนะครับอัพเกรดอยู่ที่ 1,000 เนาะปรับโอเคอัพไปเลยขั้น3 damage อยู่ที่ 5,132 นะครับทุกคนก็ใช้ได้ยู damage แบบไม่แย่เลยนะครับถือว่าดีเลยนะตัวก็ไม่ได้ทำอะไรยากเลยนะครับผมขั้นต่อไปจะอยู่ที่ 1,350 บาทนะครับผมก็เหมือนว่าจะมีเอฟเฟกต์ใหม่ไหมเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่านะครับเอฟเฟกต์ใหม่จะเป็นยังไง ปึ้ม โอเคระยะเพิ่ม10ด้วยนะครับ damage อยู่ที่ 7,472 นะครับทุกคนโอ้โห อันนี้คือขั้นที่4นะครับทุกคนเหมือนว่าเอฟเฟกต์ จะเปลี่ยนแปลงกลายเป็น ฟ้าผ่านะครับผมก็อันนี้จะเป็นตัวยืนเฉยๆใช่ไหม อ๋อโอ้เหมือนจะปล่อยร่างอะไรสักอย่างมานะเหมือนปล่อยอีกร่างหนึ่งมาข้างหน้านะครับแล้วก็มีฟ้าผ่านะโอ้ โห เอาเรื่องโอเค เอาเรื่องเลยนะครับเดี๋ยวเราเอาขั้นต่อไปดีกว่ารู้สึกว่าเอฟเฟกต์จะดังมากเลยนะครับทุกคนผมขออนุญาตเป่าเอฟเฟกต์นิดนึงแล้วกันเนาะ ดูแค่รูปภาพก็พอ <laughs> ดูแค่รูปภาพก็พอเสียงไม่ต้องฟังนะครับโอเคขั้นต่อไปอยู่ที่ 1,750 บาทนะครับโอเคไปเพิ่ม damage เพิ่มมาอยู่ที่ 13,158 นะครับส่วนระยะเท่าเดิมนะ45 วิเหมือนเดิมโอเคอัพไปเลยนะครับอัพไปเลย ขั้น6ก็ damage อยู่ที่ 13,478 นะครับโอเคเท่าเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับ รู้สึกว่าขั้นนี้จะแบบเป็น10นะครับทุกคนประทับใจแนะนำนะครับแนะนำให้ทำนะผมว่า เดี๋ยวผมขอรอแป๊บนึง2,000 ละอันนี้อัพต่อไป 2,000 นะครับขั้น7 damage อยู่ที่ 16,988 นะครับผม รอดูกันว่าถ้าอัพเต็มนี้ damage จะทะลุแสนหรือเปล่า โอ เค ระหว่างนี้ก็รอเวลาไปนะครับเอฟเฟกต์ยังเป็นฟ้าผ่าเหมือนเดิมนะไม่มีอะไร ขอซื้อเจ้าตัวพวกนี้ก่อนจะได้เพิ่มตังค์ไวๆนะ เพิ่ <laughs> มตังค์ช้าเหลือเกินอุ้ยเดี๋ยวครับทุกคนผมขอโทษเลเวล57เหรอเอ้ยผมขอโทษครับทุกคนไม่ใช่เลเวล1นะ damage ที่ผมบอกมาทั้งหมดไม่ใช่เลเวล1นะครับผมขอโทษนะครับทุกคนผมลืมดูเลเวลผมคิดว่าอัพตัวมาใหม่แล้วเลเวลมันจะแบบไอ้นี่ไงเป็นเลเวล1เป็นเลเวล57นะครับทุกคนก็ขอโทษด้วยนะครับเลเวล1ก็น่าจะน้อยกว่านี้นิดนึงเนาะไม่ต่างกันมากหรอกผมว่าไม่น่าต่างกันมากเนาะโอเคเดี๋ยวเราลองมาอัพเวล8กันเลยดีกว่านะครับขั้น8อยู่ที่ 3,000 เนาะ เพิ่มโอ้เวล8โอเค อัพต่อไปอยู่ที่ 75,000 นะครับโอ้ไม่น้อยนะนี่ต้องรอนะครับผม 75,000 แต่ว่า damage อยู่ที่ 22,448 นะครับผมก็ อัปเกรดขั้นต่อไปดูเหมือนว่า damage จะเพิ่มมาเป็น เกือบแสนนะครับโอเคเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับระหว่างนี้ก็ ทำให้พวกนี้ไปนะครับผมเป็นตัวที่น่าดีนะผมว่า น่าดีเอาเรื่องเลยนะโอเคตังตอนนี้มีอยู่ 86,000 นะครับผมมาโอ้แสนหนึ่งแล้วมาเดี๋ยวเราอัพกันดีกว่าอันนี้เป็นขั้นที่9ใช่ไหมอัพเป็นขั้นที่9นะครับผมไป 75,000 ไม่ธรรมดานะครับผมโอเค damage อยู่ที่ 84,000 นะครับผมก็ดูซิมีอะไรเปลี่ยน ว้าวรู้สึกเดี๋ยวผมปิดเอฟเฟกต์นะครับคือเสียงมันดังนะเดี๋ยวนิดนึงแล้วกัน โอเคเสียงเดิมนะครับเป็นเสียงสายฟ้าเอ้ย <laughs> สายฟ้าอะไรฟ้าผ่านะครับผมแต่ว่าเป็นฟ้าผ่าแบบว่าเหมือนแบบเขาเรียกยังไงวะ แบบเหมือนระเบิดมาจากดินเลยนะแบบเมื่อกี้มันเป็นเหมือนก้อนเมฆแล้วผ่าลงมาใช่ไหม โอ้ มีรายละเอียดนิดนึงด้วยเดี๋ยวผมลืมดู เหมือนว่าจะโอ้ทิ้งร่างนะครับผมแล้วก็เอาร่างอันนี้มาใช่ไหม แล้วก็ฟ้าผ่าจากไอตัวนี้นะครับไหนดูหน้าตามันหน่อยดิจะเห็นหน้าตามันว่ะเดี๋ยว โอ้โห โอเคประมาณนี้นะครับผมหน้าตาดูไม่ออกนะอัปเกรดขั้นต่อไปอยู่ที่ 78,000 โอเคก็ รอไปนะครับผมบอกเลยว่าผมไม่มีไอ้เจ้าโลมาไงมันเลยแบบเก็บเงินนานนิดนึงนะครับผมคลิปนี้น่าจะยาวนานมากเลยนะครับ โอเค 78,000โอเค 78,000ได้อยู่แต่ damage คือคุ้มมากๆนะครับทุกคนแต่ว่า อัตราการตีต่อวินี่คือน้อยมากๆนะ5วิเองนะครับเกือบน้อยมากคุ้มไงก็คุ้ม โอเคขาดอีกเท่าไหร่เนี่ยขาดอีก 4,000 นิดเดียวนิดเดียวเดี๋ยวรอก็ได้โอเคมาเรามาดูขั้นที่10กันดีกว่านะครับขั้นที่10ไป let's go โอ้ เรามาดูรายละเอียดนิดนึงดีกว่านะครับผม ขั้นที่10แล้วนะครับ damage อยู่ที่ 150,000ระยะอยู่ที่57นะครับผมก็การโจมตีต่อวิเหมือนเดิมเลยนะครับ5วิไม่เปลี่ยนตั้งแต่ต้น ก็อัปเกรดขั้นต่อไปจะอยู่ที่ 80,000นะครับทุกคน ก็เอฟเฟกยังไม่เปลี่ยนนะเอฟเฟกยังเหมือนเดิมนะครับผม ใช้ได้นะคิดไม่ผิดนะครับที่ผมไอ้นี่มาที่ผมอีโวนะ คือดีนะครับบอกเลยว่าดีนะส่วนตัวคือตัวไม่ได้หายากด้วยนะครับตัวมันหาค่อนข้างจะง่ายนะแต่ว่ามันแค่ใช้เวลาฟาร์มนานนะครับแค่นั้นเลยนะครับมันใช้เวลาฟาร์มนานมากขั้นที่11กดอัพไปเลยโอเค เรียบร้อย ดูซิว่ามีอะไรเปลี่ยน damage อยู่ที่ 220,000นะครับผมระยะเพิ่มมาอยู่นะระยะนี้เพิ่มมาทุกระดับเลยนะครับทุกขั้นเลยเนาะแต่ว่าการตีนี่5วิเหมือนเดิมนะก็ระยะจะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับอันนี้เลเวล11นะขั้น11นะครับขั้น11ระยะกว้างมากนะ กว้างมากๆนะครับผมก็ขั้นต่อไปจะอัพอยู่ที่ 85,000นะครับ ดูเหมือนว่าจะตันเท่าไหร่จะตัน14ขั้นไหม น่าจะ14ขั้นนะครับ12 13 14ประมาณนี้นะผมว่าน่าจะนะครับเดี๋ยว เราไปรอดูขั้น12กันเลยดีกว่าไม่น่ามีอะไรเปลี่ยนไหมขั้น12น่าจะเพิ่ม damage นะครับผมนี่เพิ่ม damage ตามนี้เนาะขั้นที่12ปึ๊บ damage อยู่ที่ 300,000นะครับผมระยะอยู่ที่62เนาะก็เพิ่มมาเทียนิดเทียนิดนะครับผมระยะโอเคประมาณนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับจริงๆผมควรข้ามนะขั้นตอนนี้คือแบบ ไม่น่ามีอะไรนะครับผมก็อันนี้เหลือ2ขั้นจริงๆด้วยนะครับมันน่าจะตาม14นะเดี๋ยวรอต่อไปนะครับต่อไปก็ อัปเกรดอยู่ที่ 85,000 เหมือนเดิมนะครับทุกคนแต่ damage นี้ค่อนจะทะลุทะลวงนะผมไม่เคย damage เยอะขนาดนี้เลยนะครับแค่34 wave เองคือแบบแต่ละตัวผม damage ไม่ถึง 50,000 เลยมั้งแต่ละตัวนะครับอันนี้คือแบบโหดที่สุดในตัวผมแล้วนะโอเคมาผมคิดว่าน่าจะได้เวลาแล้วนะครับตังผมที่ฟาร์มมาแสนกว่านะคือแบบรอนานมากนะครับผมมา อัพกันเลยดีกว่านะครับขั้น13อยู่ที่ 85,000 ไป let's go โอ้ขั้นต่อไปแสนกว่าโอ้โห กะผิดนะครับผมแต่ว่า ดูจาก stat ตรงนี้คือแบบดีนะคือแบบดีเลยนะครับทุกคนก็ damage อยู่ที่ 410,000นะครับระยะอยู่ที่63เนาะส่วนการตีต่อวีนะครับทุกคนคือไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะ5วิตั้งแต่ขั้น0จนขั้น14เลยนะครับ ดีนะดีนะครับเดี๋ยว รอสักแป๊บละกันนะครับผมว่าน่าจะเร็วๆนี้น่าจะได้แล้วนะเดี๋ยว อัปเกรดนอนนิดนึงรู้สึกว่าจะเริ่มมีหลุดนะนี่ แป๊บนึงนะครับน่าจะเก็บอีกไม่นานนะแค่ 60,000 เองนะครับ โอ้แต่ว่าเพิ่ม damage อีกมา100,000นะแต่ว่ามีแบบเอฟเฟกต์เปลี่ยนด้วยนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าเอฟเฟกต์ขั้นสุดท้ายจะเป็นยังไงนะครับลิ้นพันนะรอนานไปหน่อยลิ้นพันเลยโอเครู้สึกว่าจะถึงเวลาแล้วนะครับเงินมีอยู่190,000โอ้โหพระเจ้าจอร์จ ไปเรามากันเลยดีกว่านะครับโอ้ย โอ้รู้สึกว่าจะมี time stop โอ้ time stop นี่มันคือหยุดเวลาเหรอ ว้าวว้าวว้าวเดี๋ยวต้องลองกดแหมเฮ้ยต้องลองนะครับต้องลองโอเคประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาบอกรายละเอียด damage นิดนึงแล้วกันนะครับผมขั้น14เนาะอันนี้คือขั้นสุดท้ายแล้วนะครับก็ damage อยู่ที่ 530,000นะครับระยะอยู่ที่68ส่วนการโจมตีคือ5วิเท่าเดิมเลยนะครับคือตีไวมากก็ส่วนไอ้เจ้าตรงนี้นะครับ time stop ultimate คือผมยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันคืออะไรเดี๋ยวต้องลองดูนะครับว่า มันจะเป็นอะไรนะครับผมไป ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสำหรับ Roblox เนาะไปกดหยุดเวลา ว้าว โอเค รู้สึกว่า ทุกคนจะหยุดเวลาไปหมดเลยนะครับผมโอ้โห เหมือนหยุดเวลาโอ้หยุดเวลาทั่ว map เลยนะครับผมโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อันนี้ถือว่าดีนะครับผมหน้าจอเราก็จะเปลี่ยนกลายเป็นสีอันนี้ด้วยนะ นะครับผมคนตาบอดสีเลยโอเคนะครับผมเดี๋ยวประมาณนี้นะครับทุกคนก็น่าจะได้เวลาพอสมควรกันแล้วนะครับผมเอ้ยหลุดมาไงเนี่ยเดี๋ยว ไม่ได้เลยเดี๋ยวไม่ได้กันก่อนไหนๆก็เล่นเร็วนะครับผมอยากได้ damage เยอะๆไง กันก่อน ปั๊บเอ้ยหลุดโอเคประมาณนี้นะครับผมโอเคน่าจะได้เวลาพอสมควรกันแล้วนะครับทุกคนสำหรับการรีวิวไอ้เจ้าตัว DIO ตัวนี้นะครับซึ่งผมคิดว่ามันดีมากๆเลย damage 500,000เลยนะครับไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้เนาะโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปภายในวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากผมด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปภายในวันนี้ไปแล้วผมสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม